โอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บ IDFF Shop นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสุ่มเว็บนี้นะครับผมจะมาสุ่มท่าปักธงนะครับผมจะมาด้วยงบแค่100เครดิตเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเว็บนี้นะครับ การันตีนะครับเพราะว่าทุกช่องไม่มีช่องว่างเลยนะครับสุ่มยังไงก็ได้กดสมัครสมาชิกไปเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับใครที่เติมเงินไม่เป็นนะครับก็กดไปที่เติมเงินนะครับเห็นไหมครับอยู่ด้านบนนะครับกดไปแล้วก็กดคำว่าเติมเงินนะครับ ใครเติมไม่เป็นก็ดูวิธีการใช้งานนะครับนี่กดเข้าไปนะครับตรงสีเหลืองๆเห็นไหมนั่นแหละแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแล้วเราก็คัดลอกลิงก์จากที่เราเติมจาก True Wallet นะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงลิงก์ส่งของขวัญตรงนี้นะครับแล้วก็รอเครดิตเข้านะครับ ประมาณนี้แต่ว่าผมเติมมาแล้วนะครับผมจะไปเข้าหน้าเว็บให้ดูนะครับว่าผมจะสุ่มให้ดูด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนอยู่หน้าเว็บเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บนะครับต้อนรับการกลับมาเติมเงินและสุ่ม ID ง่ายกว่าเดิมนะครับนี่เขียนหน้าเว็บเลยเนาะ ก็วันนี้ผมจะมาสุ่มเว็บนี้แหละเนาะ แบบเห็นคนดังสุ่มหลายคนละอยากจะลองบ้างเห็นไหมผมมี100เครดิตนะครับ โอเควันนี้เราจะมาล่าปักธงนะครับผมนี่ถ้าปักธงนะครับ สุ่มใช้99เครดิตนะครับเห็นไหมทุกคนสังเกตดูดีๆ ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ มีท่าปักธงหมดเลยนะครับสุ่มยังไงก็ได้นะครับ แต่มันมีเซิร์ฟนอกและก็เซิร์ฟไทยนะครับผมอันนี้ก็ต้อง ดูนะครับไม่เป็นไรครับผมสุ่มไปเลยนะครับยังไงเราก็ได้อยู่แล้ว ได้เซิร์ฟนอกว่ะทุกคนโอ้โหถ้าได้เซิร์ฟไทยนี่โอ้แบบแอคจัดๆอะผมอะ แต่ว่าเขียนรหัสบอกข้างล่างเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะครับว่าเข้าได้จริงหรือเปล่า ว่าเป็นเซิร์ฟนอกหรือเซิร์ฟไทยเดี๋ยวผมจะเข้าดูนะครับน่าจะเป็นเซิร์ฟนอกแหละเขาเขียนบอกขนาดนั้นละโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเข้ารหัสเสร็จเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ปักธงเซิร์ฟนอกมาแล้วนะครับแถมมีชุดคอบบ้าอย่างเท่เลยครับทุกคนดูดิเห็นไหม อย่างเท่ครับทุกคนก็คุ้มอยู่นะแบบ99 บาทเองอะ ก็คือได้ถ้าปักธงมาเล่นเอามาใช้กันนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับก็ใครที่อยากจะตามไปสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับหรือไม่ก็ตรง ความคิดเห็นนะครับตรงอะไร ตรงคำบรรยายนะครับผมก็สามารถตามไปสุ่มกันได้นะครับสำหรับเว็บ IDFF Shop นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ CY ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ใครอยากให้ผมไปสุ่มเว็บไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอเคนะผมก็อยู่ผม CY นะครับผม ก็คลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับว่า ผมยังไม่ได้แจกรหัสนะครับผมจะแจกพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับรหัส ตัวตึงที่ผมบอกว่าจะแจกนะครับน่าจะได้แจกพรุ่งนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมมาบอกนะครับแล้วก็ ผมจะมาให้ดูปุ่มใหม่ของผมด้วยนะครับเป็นปุ่ม3นิ้วนะครับ ผมฝึกมาได้ประมาณ 2-3 วันแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น โหมด 44 off โหมดโซนฟรีสไตล์แล้วกันนะครับ โอเค ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลงคลิปช้าเพราะว่าผมมีปัญหานิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณ บ่ายหนึ่งนะครับน่าจะลงตอนบ่ายหนึ่งแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเป็นปืนลูกซองนะครับปืนลูกซองกับUMP นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสอนตั้งไอวอลนะครับ อันนี้เป็นปุ่มของผมนะครับ ปุ่มอันที่2อันนี้ปุ่มใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปใน เดี๋ยวขออนุญาตเอาปืนก่อนนะครับ ก็จะเล่น หน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นปุ่มใหม่นะครับ ดู ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองไปเอาไอวอลมาตั้งดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนนะครับ มันตั้งไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าผมฝึกเล่นอีกสักหน่อยเนี่ยผมเล่นเป็นเลยนะ โทรศัพท์เหล็กว่ะทุกคนแม่งไอไลน์มันเด้งอ่ะแชทอะไรมันเด้งอ่ะ สงสัยต้องปิดการแจ้งเตือนแล้วแหละ ลองยิงดู เป้งโอ้โหแหลกจัดเลยทุกคน ไอ้เชี่ยมึงจะเด้งทำเหี้ยเหรอวะ เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ก่อนนะครับมันวันนี้มันเป็นวันจันทร์อ่ะแล้วมันเรียนออนไลน์ครับทุกคน ขอปิดห้ามรบกวนก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โทรศัพท์ผมมันกากด้วยแหละประเด็นอ่ะ โอเค เราจะลองอีกสักรอบอ่ะ อย่างแรกนะครับกดไอวอลแล้วก็กดตั้งแล้วก็กดนั่งนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ3นิ้วนะครับกดยิงแล้วก็ กดไอวอลแล้วก็กดนั่งนะครับแล้วก็กดตั้ง ประมาณนี้ แต่ผมยังเล่นยังไม่ค่อยเป็นเลยนะครับปุ่มนี้ดูยังเอออยู่เลยยิงเห็นไหม ก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เป็นนั่นแหละคือประเด็น เป้งนี่ เป้งนี่ อันนี้ผมจะแต่งตัวเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับมันจะเป็นเอกลักษณ์ของผมเลยนะครับผมจะไม่เปลี่ยนชุดด้วยนะครับใครที่เจอผมก็ สามารถ ซ้ำศพผมได้นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็ แอดมาก็ได้นะครับถ้าเจอผมนะในโซนหรือในโหมดอะไรก็แอดมาก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ซีวาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ